พูดถึงเรื่องของการเจรจาหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาวันนี้สรุปคือ4 ทุ่มไม่เป็นผลนะคะสมาชิกมองว่าทางกัมพูชาไม่มีเจตนาที่จะเจรจาหยุดยิงหลังจากเปิดฉากยิงใส่ประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ติดตามจากรายงานของคุณอรรถพลดวงจินดาในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
การสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาเข้าสู่วันที่ 15 เรียกได้ว่าแนวรบฝั่งตะวันออกจังหวัดสระแก้วดุเดือดตั้งแต่เช้า เพราะทหารกัมพูชาระดมยิงระเบิดและ BM-21 เข้าใส่ไทยอย่างต่อเนื่องนำซ้ำยังขึ้นไปบนตึกสูงใช้คาสิโนฝั่งปอยเปตเป็นฐานทหารยิง RPG ใส่กำลังพลฝั่งไทยแบบไม่พัก ระเบิดที่ยิงเข้ามาตกใส่หลังคาบ้านเรือน ไฟลุกท่วมทั้งหลัง พังเสียหายไม่เหลือซาก สัตว์เลี้ยงล้มตายบาดเจ็บ และที่เจ็บช้ำใจของคนไทย หนักเข้าไปเพิ่ม 10 เอกกัมปนาททองแสง สังกัดร21 1001 รอต้องเสียชีวิต เพิ่มอีกหนึ่งนายด้วย BM-21 ของฐานกัมพูชา แม้ว่าฐานกัมพูชาจะเป็นฝ่ายเรียกร้องให้ผู้นำต่างประเทศช่วยเจรจาหยุดยิงกับประเทศไทยกลับยิงระเบิดเข้ามาแบบไม่พัก จนชาวบ้านในพื้นที่ 4 อำเภอริมชายแดนจังหวัดสระแก้วต้องหลบอยู่ในบังเกอร์ ขณะที่ชาวบ้านในอำเภออรัญประเทศหลายคนยังไม่ออกจากพื้นที่ แต่เตรียมตัวเตรียมแผนสำรองใช้คูน้ำมุดลงไปซ่อนตัวทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
ชาวบ้านก็บอกว่า ไม่ออกไป ถ้ามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมา วิ่งลงท่อนี่แหละแต่ข้างในลึก ข้างในแต่ว่ามันมีน้ำมันมีกลิ่นสักหน่อยแต่ว่าชาวบ้านบอกว่าปลอดภัย
กลัวแต่ว่าเรามีที่พิงอยู่
อ๋อ คือทำเตรียมไว้แล้วเหรอ
เตรียมไว้แต่นานแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเลย
ครับ ก็คือตรงนี้มันเป็นคูน้ำ
คูน้ำไปยาวอย่างเงี้ย ถนนสีเพน
ครับ แต่คือมันเป็นคูนะซึ่ง มันไม่ ลงก็ไม่ทะลุแน่นอน ไม่โดนแน่นอน
ไม่ได้กินหรอก
สอดคล้องกับข้อมูลฝ่ายความมั่นคงพบว่าทหารกัมพูชาถอดเครื่องแบบใส่ชุดพลเรือนเติมกำลังเข้ามาฝังตัวในปอยเปตใช้ตึกสูงกาสิโนหลายตึกเป็นฐานยิงจรวด RPG และอาวุธหนักเตรียมใช้ตึกสูงยิงตอบโต้ใส่ทหารไทยเพิ่ม ยิ่งผลประชุมอาเซียนที่ชาติสมาชิกไม่ยอมรับข้อเสนอของกัมพูชา จึงให้สองประเทศไปเจรจากันในระดับ GBC ในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ ยิ่งทำให้ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ ยิ่งจะคุกรุ่นดินกระสุนปืนใหญ่อาจเพิ่มสูงขึ้น ยุติไพบูลย์กุลกรถ่ายภาพ อัตพลดวงจินดา ประเด็นเด็ด7สี รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ